สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง GDQ นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map Combat Warrior ครับผมเรามาเอามันนะไม่ได้มาเอาคลิป <laughs> เรามาเอามันนะเบื่อเอามันแบบฟรีฮะเล่นได้ครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ วันนี้เราก็มาอยู่กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งฮะที่มีผู้ติดตาม 1,000 แล้วตอนนี้เป็นไง
เฮ้ยต้องแจกพาสแล้วไหม
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่ ดังแค่ไหนไม่รู้นะ
ยูทูบเบอร์
คลิป
เดี๋ยวให้เซิร์ฟวีน้องไงน้องเอาไปให้คนดู
ไม่จะระเบิดเลยโอ้ย
เรียบร้อยปิดเลือดดีกว่าไม่งั้นติดเหลืองแน่ๆ <laughs> ติดเหลืองแน่
หมา คุณโจรสลัดใช่ไหมครับ
ๆเฮ้ยอย่า
อืม
ไปยุ่งเลยฉันไม่ใช่สลัด
นี่ให้ไปแล้วให้เซิร์ฟวีไปแล้ว
ฉันคือ
อัด
จะ
อัดคลิปเหรอไม่ได้ไลฟ์เหรอ
คุณจะเป็นอุ้ย
ไอคลิปพี่ไอคลิปเพราะว่าไลฟ์เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้
มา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 
ไอ้
ไอ้สิในเงามืด
เฮ้ยพี่เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดนราชาโจรสลัดเนี่ย
ไอ้สิในเงามืด
นี่มันโจรอะไรวะเนี่ย
ไอ้
อาจารย์ตัวเอง
อ้าวเฮ้ยสิในเงามืด
เฮ้ย มาไงเนี่ยมายังไงเนี่ยพี่เรียบร้อยขิดกันทั้งตี
สิในเงามืดไปแล้วซ่อนตัวเฮ้ยจุ๊ย
เหยียบไฟโดนลุม
แน่เฮ้ยเรามืดไอ้สิ่งเอามืด
ไอ้สิในเงามืด
อุ้ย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 ไม่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนแพรรี่อุ้ย
จริง
โดน parry คนอื่นนะไม่ใช่ parry พี่แล้วโดน parry ของคุณกัปตัน
อ่า
ลูฟี่ร้ายกลายเป็นซอมบี้แล้ว
โอ้โอโอ้โอ
เขาเรียกว่ายอมตายพร้อมกับศัตรูดีกว่า
ยอมตายสักสูเลย อุนกาอุ
วางกับดักไว้ทั่วแมป
เหยียบบล็อก
แล้ว
กาเซลเซียสปัดขวาจากผล
เอา เฮ้ยเฮ้ย
มัน
นี่มันแชงเหรอ
เฮ้ยทับ
แชง
นี่
แทงเลย แทงเลย
แช่ง แช่งเลยทีเดียว
แชงกันเลยครับอุ้ยเขาฟินิชชิมผมเอีย
พี่ชิม เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยวัดลงน้ำเลยน้อง
สวัสดีครับอุลตร้าแมน
อย่าทำลายผม
อุลตร้าแมน
อย่า
วัดอุลตร้าแมน
อาจจะปล่อยเจ้าไป
ผมลุกขึ้นมา
คืออะไรวะ
เออ
อุ้ยโอ้โหนี่มันตังไอ้นี่มันลาด ไอ้นี่มันลาด
ลาช็อตเลย
วิ่งมาล้าแล้วก็ไป
แม่ง
เฮ้ย
ฆ่าด้วยไงประเด็น
ไล่ของเราไปเลย
เอาเว้ยปาระเบิดใส่ตัวเองอีกโอ้ย
โดนระเบิดตัวเอง
เฮ้ยไอ้ที่หายแล้วไม่อยู่แล้ว
แอดดับแอดดับแอดดับ
ไปแล้ว
เอาเว้ย กูไม่เกี่ยวเลย
ไอ้น้อง
โดนซะบ้างพี่ไม่พลาดซ้ำสองเลยน้อง
บ้า
อนาคินมันจบแล้วใครที่สูงกว่า
อ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
อุ้ยนานี่
ใครที่สูงกว่าอนาคินมันจบแล้ว
บ้าน่ะ เฮ้ยโอ้โห มันได้โอ้เขาได้เราอีกแล้วว่า
ขอสักอันได้ไหม
ไม่ให้แล้วก็แหละ
สวัสดีน้องไปหาดูตามที่มีนั้นเด็ดที่มีร่ม
ดูหน้าผมว่า
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ผล
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ
ไม่โดน
โดนอาร์พีจี
ปัดขวาบางผล
ไม่
อ้ายอยากรู้ว่าอ้ายผิดอะไร
เปิดระเบิด RPG มันวิ่งไป
ลง
ขอเกิดก่อนได้ไหมล่ะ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 
ปัดขวาสองผล
ใส่ RPG หาตัวเปิดขวาหวังพ้นกัน
เอาใช่ไหม
อุณหภูมิ
พ้นหนุ่ม RPG
เจอแล้ว
155 เซลเซียส
อยู่ไหนนะ
อุ๊ยโอ้โหและเกิดมาเจอ
อ่าเล่น
เออ ยังไม่ทันได้ใช้เลย
จากกรรมการนะครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้ว
โดนตัวเองตาย
อุณหภูมิ155เซลเซียสปัดขวาสองผล
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนก็จะฟัก เดี๋ยวโดน
ยิงติด ติดหลังคา
สงคราม RPG ว่ะ
เออชอบเลย
สงคราม RPG นะ เฮ้ย
พีจีใช่ไหม
ตายเลย
เออ ชอบเงินดิ ตายซะ
แค้นเหรอขับเคลื่อนด้วยความแค้น
เออ
มีมือที่สามอยู่
ผมโดนในคนนี้คนเดียวเลยเนี่ย
ขับเคลื่อนด้วยความแค้นเฮ้ยโอ้ย
ไปพร้อมศัตรู
ทำไมวะทำไมผมถึงไม่แบบวะ
พี่ป้าสวัสดีครับ
ใช้ทีมอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
อุ้ยเขาได้
ตอนนี้อาวุธร้ายแรงอยู่กับพี่ไรน้อง
ไหลแรงเลยเออ
แต่ผมไม่ตาย
ว้าย
ตอนแรกรู้ว่า
เหี้ยเอ้ยเอากูโดนอะไรอ่ะเอ้า
โดนกับดักหมีนะโดนกับดักหมี
เอ้าเฮ้ย
ไม่ได้ยิงเกี่ยวเขา
ปัดขวาสองผล ปัดขวาสองผล
ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มีสไนด์หรือเปล่าวะเนี่ย
เจตนา
อยู่ดีผมโดนลากหัวคุ้มๆเลยเอาเหี้ยเอ้ย
ไม่ได้ใช้กับเขาที
ซ้ำซ้ำ
เราไม่ได้ใช้กับเขาทีอะ
ซ้ำ อุ้ยฝนตกแดดออกเราก็จ่อเข้ารัง
อุณหภูมิ 155เซลเซียส
ฝนตกแล้ว
ไม่ใช่ผมนะ
ที่ไหนอ่ะ
โรซี่เกียร์ห้า
บุ้ม
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่กูโดน
ไม่ ไม่ได้เก็บสักที สงสารทั้งตัวเฮ้ยโดนมีแต่คนรังแก
บุ้ม
ว่าไอ้คนเดิมแน่เลยที่มันฆ่าผม
นั่นน่ะ
โอ้โหชัดเจนไอ้เหี้ย
คืออะไรวะ
เฮ้ยพี่ชาย ทำอะไรอ่ะ
เข้าทางไหนอ่ะ
เรามาสู้ลูกผู้ชายดีกว่าพี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ลูกผู้ชายเหรอ
โอ้
ลูกผู้ชาย
โอ้ย
ลูกผู้ชายเขาไม่ตีแล้ว
หัวอุ่นเลยว่ะ
ผมเป็นนินจาอยู่พี่
อืม
นี่ก็ถึงหมดละ
หายตัวโอ๊ย ไม่ได้กินยาหายตัวเลย
หายตัว
อะไรหายตัวเลยไอ้พวกนี้นี่โอ้โหโอ้โห
อ้าว
ตัวเอง
ใครมารุมยิงใครมารุมยิงพี่วะ
กูตายอีก
ใครโดนยิงเหรอเมื่อกี้จมน้ำเลยเออ
ไปแล้ววิ่งไปแล้วบินแล้ว ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเลย
น้ำทำไม
แล้วมาลอยขึ้นมาดูข้างบนเหมือนพี่เลย <laughs> โคตร
I have CPU ไอ้น้อง I have CPU
เอ
โอ้ย
CPU
อ I have to be
ใครแม่งยิงใครแม่งยิงผม โดนผมแน่
หัวใครมันหลุดอยู่อ้า
ไม่ต้องเดินเลยนะ ไม่ต้องเดินจะว่าไปพี่ปอนไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมพอเข้าใหม่แม่งแหลกเลยวะ
บุ้ม
ดีนะครับซื้อจาก I have CPU นี่ไม่แหลกเลย
เจอแล้วแต่ยิงไม่ทันโอ้โหเกิดมากล่องห้อมล้อม
เออจริงพี่
ไอ้ตรงนี้แน่นอนไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ไอ้ของโคตรเยอะตรงนั้นแหละ
โอ้โหแรงแป๊ดเลยอ่ะมองขึ้นบนฟ้าแดง
แดงแป๊ด
แดงแป๊ด
โดนกล่องห้อมล้อม
ไอ้ตรงนี้คนโลกอะดูตรงนู้นดิ ไอ้กล่องโคตรเยอะตรงนั้นแหละเราวิ่งเก็บกล่องตรงนั้นให้หมดเลยแล้วมันจะได้ไม่แหลก
อุ้ยโอ้
ตอนนี้หันไปไหน
ผมอะไร
ใครใคร
พี่หลุดเซิร์ฟไปแล้วนะหลุดเซิร์ฟพี่โดนเตะ
เรียบร้อย
ใคร
พี่โดนแอดมินเตะ
ใครมันปล่อยไอ้พลังแก๊สวะเนี่ยสีแดงเต็มเลย
ไอ้นี่หรือเปล่าแก๊สไม่บกพุทหรือเปล่าที่มันจะเข้าใหม่
ทำไมนึกถึง Attack on Titan วะ
เนี่ยไททันเต็มเลยนะไททันลงมาที่มาเล
มาเลย
เออ ต้องมีไลเนอร์สักตัวแล้วนะ
ตะโกนเราไลเนอร์แปลงร่าง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่ปอนอยู่อะแม่งหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้พี่น้องบอกพี่สิงสู่บอลลูนที่ปลอมตัวบอลลูนเห็นไหมเนี่ย
ผมหาไม่เจอพี่เมื่อกี้ผมเห็นพี่อยู่เลยพี่โฟนใช่ไหมเนี่ยพี่บอกมาบอกว่า
ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นกล่อง
ใครไม่อยู่ตรงกล่องวะเนี่ย
โอ้
ฝันดีครับน้องไม่ตายไอ้เฮียไม่โดนด้วย
อุ้ยพี่ ผมไล่เก็บกล่องอะแล้วผมเปิด inventory ทีอะผมกระตุกเลยอะ
ของมันเยอะอย่าไปเปิดน้อง อันนี้คืออะไร
เสียดายที่มันแบบว่าเติมลูกกระสุนแบบว่ามันมาเก็บกล่องแล้วเติมลูกกระสุนได้นิดหน่อยได้ไม่ได้
แต่ว่ามันอีกแป๊บหนึ่งรอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะหายไปเองสักประมาณ1 นาทีครึ่ง
ไม่เห็นมีใครเลยโอ้ไม่เห็นมีใครเลยโอ้
ไม่ก็4
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
เฮ้ย
โอ้จบแล้วอ่ะ
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละเอาเรา
ดีครับ
โอเค
มันเฉย
ฆ่ากัน ซุ่มฆ่าใช่ไหมเกมซุ่มฆ่า
โอเคผมไปขี้แล้ว
โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เนี่ยครับผม
เจอกัน เดี๋ยวพี่ไปเสก
คลิปหน้า
เฮีย
airdrop กัน
เหนื่อยชิบหาย
บ๊ายบายครับขอให้พี่แคะหูให้ดีนะ
ไปละ
ยิงแม่
ไม่ต้อง
พี่เสก
งอย่างเดียวเลยอะ
พี่เสก airdrop ไว้ก่อนใน map
อีกแล้ว
บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ผมออกดีกว่า